nhớ rong à, nhớ rong cho quý chồng phòng dư nữa nu nói chị bé giờ tua mua đã khua à, là giờ cho pli giờ lùm hông hạt tiền cho pli lùm lo hạt tiền hết hà nó nữa gì nếu xuyên thì lo chỗ của bé mua kéo nên sai lừa nó lên chị thò nè ho cột lại cột xe cột tì tam cho cụ thiên nữa là bé mua kéo nữa bé giờ tua sai bé cho cực tì của cực tì ถ่ายดำโอ้ยจออย่างล้วยวัวอยากไปมุ้งเาเตียจ๊อปลี้น้อยอ่าแล้วมุ้ตุ้นสายนือโตอ่าม้ารัวขี้จะดาได้ตัวอย่างหอมุ้ตุ้นสายได้ตัวตัวเหล่าเจนู้งนอไปอยู่ตัวเห็ดกินเห็ดทานโตตุ้นสายเถอะน้อไอ้ยในโอเชียนเถอะเราจะกูไปมุ้งโอเคอ๋อลงนี่นอนเถอะเราจอปปี้

chế mua đi nó mua lúc chế mê mê nó thì mua ấy bà vợ chơi bùa mua tư tay mua so dạ ta chỉ là cho pin nó mà là tốt ô bút tỏa rồng là chỉ bút ô nhau hỗ trợ ó chỉ chỉ chi hai lúa sờ sờ nè nếu thì là chỗ củ lo ไอมูใช้โอเคช้รงจานตัวลิลี่เจลตัวนูตาลือวัวไอ่หูน้อี่ฟิวก็บไรจาน่ะบบเนออู้็มานะมากลยมาบเลยกับบาะไมากมาขั้นมาขั้นมาเขาที่มานมันมีผู้แต่งเขามาดอกแม่บอกเออบว่าหูเลยแล้วขันมาแล้วก็ทุเ่อเตเสาเออบางทีก็แต่งหูตงนาสมากมานํา ้วมาแล้วจับมานี่นะข้าวดอจบมาแล้วกจามาบนตึัวงเนียเขกนมันะไปซอบบอลคว้ากันพอคว้หลับ ู่นาเจเปนเปเปเนสีตูเปตัวลิลี่หอเปนยอดเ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 จไเปตัวลิลี่เจเปตัวจอเหลือตื้อวัวยอเตียเนอเหลือตัวยูเลืตื้อตัวยู่นอเหลือตัวโตยูเลืตื้อมองไเหลอจีเทียลือตื้อลาบอ้อยตาเหลือเจกูจอดในหลอเปนหลอใช้เนอเปนหลอใช้เตียฮิตคอไทยดำล้ย่อยนี่น hít không ai bôi yi nó chê lơ lợi... cho bì lơ yó hít tàn nó chê lơ ô tò hai rong lì nó sơ nơ hai rong tù nhu nó lì nó có ta chê, chê, chê. Lần tương ra mù chế, là mù tàu tù chê tù chê nơ nga nó có ta rong nó sư cho chi ngay lo chi cho hô lo hô cho e กี่ลีเนอฉีนนอนอันเจก้าคึ่งเกาลีน้อตอหาโรงน้อธรรมาตซื้อเนอีจงมีพุงยูเสดอเนอเนอสับปะเปะลีฮิตคงวัวยีนนอลเนอหัวเชิญเตอเราจบกูเราใช้กูเทียเนเทียลีฮอเปาเนอใช้เลยอนอลเนอหัวโซเชียเดเนอหอบปักกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวกูเทียเนอยีจงมีพุงยูเชอร์เดอร์เนอเอ là bé mù nó mỏ ok nữa <cười> <cười> ta tỏ hồ ai cho chi ai là chi cho hồ lo hồ lì nữa đi chồng đi nữa

ก้ตาน้มมอนเอพี hey! ta ta no us, ่ตัวล่กเจยนใช่ะจี้นน้มมอนเนอร์นมมอนส่วนล่าเราแล้วแม่โนเกนเนอร์ ได้ป่เด in <y> ้พอดีเลนมาดชื่อหนเี่เาผดมอผูชื่อผุดไส้หม้อพอีแล้วพู่เป่พูชื่อใช่่ันเป็นน้องชายมังตัวน้องชายมันยันหัวกอกนะเนี่ยอัมันมาเอางเนยังด้วยนี่ เงินสงเงินสวะอายุกันหรอเอาเมียเทน้อกมาเมียนเมียไว้ยุ่นอกพี่เมียจะอค่าเข้าหอนมาเออ

tụ tỏ chè chúa cha li chúa cha nói chè bài li bài xa tụ nâng gò thua một lời chè sa vạn san phá lửa sư si đó Chán đâu mà cố tiếc tiếc luôn bền vinh sư Chú trắng thì chỗ được tí chị có tư yong tỏa chị bun đâu yong ninh á chỗ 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 แคนยเลยายมันใ okay, ่เอาเขาไม่ได้ขอจริจริงอ๋อแตคนจีนไหลมันดื้อไเกีเอาวันะมันง่ายให้ดูมาเสียวเลใส่ที่มันโดนนะจัดการเลยไม่้องไไหน้ว

ดูกคนนั้นนะครับนี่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  Mình xài ơ, cho tốn có lo thịt tiêu rồi nhỏ Lo chá cỏ, cho tốn tổng nó mà Chỉ rồi <laughs> cho tốn tổng lo thịt tiêu rồi <laughs> nhỏ Ồ, mấy có Tu lo trên lớn lo tiêu xe nè โติปอดัวต้นดงล่อต่นอหรือแต่ต้นดงนั่นมาสีล่อเตี้ยเตี้ยนู้สาเตี้ยเชลหรได้แต่ต้นดงล่อๆนะคะตัวใช้ต้นดงมาล่อเตี้ยเตี้ยลีเลยรู้มาเน่นจหัวด้วยนะจีล่อหังได้สิแน่ละปอกเคต้นดงมาลอติเตี้ยเลย เ้กนเก่าว่ะมันนั่นกันไปวะถ้าต่อยูง่าจะน้องต่ออีกสอเดือน a อ้ไปไได้อป ไปก้อนถม้วนะไปก้อนมวนมาเอาวันนี้เอาอันนี้แบบเอาวันลอยมาไหนเไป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 นปไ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 ปปไาไปปไปเปาไปปไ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 ่ไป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 ปไาไปปไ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 ป

อันไปชงมังคุไข่ไปปงันบาที่ยนั่งสาวก่อนไปยังนะคะสาวงานไปสาวชมกัะเยดิไปโค้กไข่น่ะไปม่ไปวาไปค้กไหนะไปวยงอไปไปเย เลีล้ยวละเดินนี่เด้อเอดทานไตาลามเลีล้ยวละเดินนี่นี่มันคอนอางมัน bé chóp bé tuần xài <laughs> là ta nó hai ta chúa con nọ Hãy cho kênh เสาหาอีพ่อไหม่าะหาอีพ่อเราก็ไปตัวตรงยางที่เป็นุเตอึุเตะอึว่าเากบมีิรกะเพื่อเสาเอาตัวเล่าม่ตเปามีนี่ดามีมี่เปลมีมี่อแล้วมันบุมากหาอยพอพขออีมเอาหน้า ตาน้เนอไปชอบพล่เ um, ส um, oh, ียลิหนอนเนอจมพุ่งลื่เสือเนอมาเนอวันนี้มาหามาเนอน้องเ็จังจมพม่าพมาลาย

เรก็้อยนไลไ้องกินไม่เก็นยินไลายนะว่ากินอะไก็เินกบเาไ่กินไปได้เนาะต่าคู่กันต้องไกินแล้วเนาะยาตไม่ลบไกินเลน่เต็มจองเน้อก็ไอะไ

เ่เอาไปเกบนาไมาไปจุอันันแท้กจังหวะปาดอันนี้นะม่งเอาม่อันนั้นใบต้นด้วยเงินเงนทันอดนกนาไอันี้อ Hãy subscribe cho kênh Ghiền mày mày Để không bỏ lỡ những mày hấp dẫn เออดีดีดีงาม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 แห้งตินไกสนงามงามแห้งมนามามามมาๆาาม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 มาๆาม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 มามามมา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 ามามงมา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 ามามงมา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 มมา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  เหล่าเมาละโอ้ยมันไปกินเหล่าข้าวเหล่ากินยี่หั่นละม่้อนเอ้าจบไปกิน แยไมู่ม้เป็นให้แยัว่อยกม่แค่น้ไมแค่้าวนวนไม้กินเขาวันวนไม้วันมาละแม่คำอ้วนห่านนาเ้ยคำอ้วนหนนะกินเขานี่ย

นู่นอเจเปเจอเน็ตสีตู้หยอ,อกออยัวโต้เปลเเ่าเผ็ดได้นอตัวไปกินไปทานตัวทานโจ้ตุลานเสา,นา,นาเนาะเนอเอตุลานเสา,นาเนาะเจย้อนนือได้นนตัวซื้อหยอกเจเปหมูเห็ดทานเจ้หนึ่งเจจีมดัดจีเจหยัวเปล่าเผ็ดได้นอตัวทานโจ้ตุลานเสาซื้อ